ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นะคะดาว 5 ดวงไปรวมอยู่ในภพเรือนลาภะของชาวเมษนะดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ลาภผลประโยชน์นะคะรวมไปถึงดาวเสาร์ก็โคจรย้ายก็คือดาวการงาน ส่งผลอย่างไรกับ 5 เรื่องที่มาเองตามอิทธิพลดวงดาวไม่ต้องเชิญ หากสนใจเรื่องดวงดาวมาเล่าให้ฟังฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะกุมภาพันธ์นะคะดาวประจำตัวดาวอังคารย้าย 23 กุมภานะคะก็เป็นดาวอังคารที่จะย้ายไปสมทบกับกลุ่มดาวในภพลาภะเรียกว่าไปอัดแน่นกันอยู่ในเรื่องลาภผลนะคะส่งผลในข้อแรกนะโดยดาวไปรวมอยู่หลายๆดวงนะคะก็บ่งบอกถึงผลประโยชน์โชคดีโชคลาภนะคะที่เกิดขึ้นจากความชุลมุนวุ่นวายได้เพราะว่าในภพเรือนลาภะประกอบไปด้วยทั้งดาวคู่ศัตรูนะคะแล้วก็เป็นทั้งดาวคู่ส่งเสริมคู่ธาตุนะเรียกว่าจะมีทั้งเรื่องราวเชิงบวกนะคะแล้วก็เรื่องกว่าจะได้รับผลต้องอดทนต้องเหน็ดเหนื่อยก็มีด้วยเหมือนกันสำหรับกลุ่มดาวในเรื่องนี้นะคะถือว่าทำให้ชาวเมษเนี่ยได้โชคดีจากเรื่องการแย่งชิงนะคะได้มาในจังหวะที่คนอื่นเขาขัดแย้งกันนะหรือเป็นช่วงที่ได้ประโยชน์ได้โชคจากเรื่องความไม่ลงรอยกรณีพิพาทต่างๆทำให้ชาวเมษได้โชคในลักษณะส้มหล่นลาภลอยบ่งบอกถึงการเจรจาผลประโยชน์ที่ซับซ้อนนะคะและมีโชคได้เพราะว่าดาวคู่สื่อสารไปอยู่ในภพลาภะช่วงนี้จึงเป็นช่วงติดต่อเชิงการสื่อสารนะคะได้คำตอบนะหรือแม้แต่เรื่องราวของการยื่นเรื่องขอเอกสารอะไรที่สลับซับซ้อนก็มีแนวโน้มล่าช้าแต่สำเร็จได้นะคะได้เงินตำแหน่งจากโปรเจกต์ที่คนเขาทำค้างไว้นะหรือช่วงนี้ไปแย่งชิงประมูลงานต่างๆก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณเพิ่มขึ้นแต่มีโอกาสได้นะคะนอกจากนี้ถึงแม้จะมีคู่ศัตรูอยู่ด้วยนะก็คือสภาวะรอบตัวก็มีคนอิจฉาบ้างนะคะมีคนที่เห็นเราได้ดีแล้วก็ไม่พอใจนะเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูที่ขัดขวางลาภผลอยู่แต่มีดาวคู่ธาตุนะคะแล้วก็คู่ส่งเสริมกับตัวตนทำให้เสน่ห์หรือว่า power ในการเข้าสังคมก็มีมากกว่าทำให้ชาวเมษนะคะถือว่ามีทั้งความโดดเด่นเชิงอัธยาศัยไมตรี คนที่รักที่ชอบก็มีรวมทั้งการได้รับการช่วยเหลือจากคนที่ ชอบเราชื่นชอบผลงานนะคะเป็นจังหวะการได้รับความเกื้อหนุนอย่างคาดไม่ถึงนะบางทีมาจากเรื่องเพื่อนพ้องพี่น้องบางคนนะหรือแม้แต่การเจอศัตรูอุปสรรคทางการงานระยะนี้ก็มักมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวเมษมีเสน่ห์นิยมรุนแรงนะคะบางท่านจะมีความรักในช่วงนี้ได้ด้วยเพราะว่าดาวการเงินนะคะและคู่ครองเพศตรงข้ามก็ไปอยู่ในเรือนลาภะดังนั้นมีโอกาสที่จะ ได้เงินอยู่บ่อยๆนะบางทีก็คู่ครองสนับสนุนนะคะคนให้ด้วยความรักความเมตตานะหรือมอบให้โดยไม่หวังผลตอบแทนบางครั้งก็มีเงินพิเศษเข้ามาบ่อยๆเรียกว่าเป็นช่วงที่มีโชคอยู่บ่อยๆทางการเงินนะบางครั้งก็เป็นข้าวของอาหารการกินของสวยงามคนนึกถึงซื้อมาฝากนะคะเดินทางไปยังสถานที่สวยงามนะหรือแปลกหูแปลกตาบางที่ก็คือไปใกล้น้ำก็ได้เพราะว่ามีคู่ธาตุน้ำอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นช่วงที่มีความสดชื่นทางความสัมพันธ์ได้เหมือนกันเพราะว่าดาวในภพลาภะทำให้เกิดทั้ง ความหลงไหลนะคะมีความปลื้มปริ่มกับอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการงานนะคะหลงไหลติดพันง่ายหรือช่วงนี้พบรักใหม่ทำให้ชาวเมษมีสภาวะชีวิตในส่วนของลาภผลมีมาหลายด้านหลายทางนั่นเองในข้อต่อมานะคะเรื่องเงินทองนะก็มีมาเองเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงการเงินด้วยเพราะว่าช่วงนี้ลาภผลเวลาได้มาก็แรงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนนะคะ การปฏิวัติการหาเงินนะมีวิธีหาเงินแปลกๆเฉพาะตัวนะหรือว่ามีวิธีการใหม่ๆได้เงินจากเทคโนโลยีเก่งเรื่องแอปพลิเคชันไปศึกษาเรื่องราวใหม่ๆทำให้มีการค้าขายทางไกลนะคะเกี่ยวข้องเทคโนโลยีสินทรัพย์ดิจิตอลแต่ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่บอกว่ามันมีคู่ศัตรูและแถมดาวมฤตยูเขาผันผวนนะได้มาบางทีได้แป๊บเดียวนะคะก็ถึงจังหวะจับจ่ายใช้สอยหรือถือเงินไว้ไม่ค่อยได้นานความผันผวนเกิดขึ้นได้ง่ายกับเรื่องเงินช่วงนี้เช่นบางทีก็ได้เงินก้อนบางทีก็สูญเสียหรือบางทีมีรายจ่ายเยอะนะนอกจากนี้บางทีก็มีลาภเข้ามาใหม่เป็นความผันผวนไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เกิดขึ้นนะคะอยู่ๆได้เงินนะคะก็เอาไปซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้เพราะว่าอยากได้ความมั่นคงบางท่านก็ ตัดสินใจซื้อข้าวของบางอย่างที่อยากได้มานานบางทีก็เก็บเงินไว้นะคะแต่เก็บไปลงทุนระยะสั้นเรียกว่าเป็นช่วงที่เกิดการ คิดอ่านทางการเงินที่ค่อนข้างสะพัดสำหรับชาวเมษด้วยสิ่งที่ต้องระวังนะคะเนื่องจากดาวคู่พุธอันธพาลวิวาทราหูยังอยู่ในภพลาภะมันก็คือเรื่องราว ข้อมูลข่าวสารนะอยู่ในช่วงที่เราจะถูกปั่นหัวด้วยข่าวสารต่างๆนะหรืออยู่ในแวดวงที่มีข่าวสารเยอะแยะมากมายทำให้บางทีมันก็ข่าวผิดบ้างนะคะมีกูรูเยอะนะหรือทำให้เราเนี่ยสับสนตัดสินใจผิดพลาดบางทีก็เชื่อคนนู้นคนนี้ทำให้ผลประโยชน์ผิดพลาดไปนอกจากนี้เรื่องคำพูดการสื่อสารบางทีก็เคืองกันเองในหมู่พี่น้องนะคะหรือคุยกับเพื่อนด้วยบางคำก็ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายๆด้วยดังนั้นก็เป็นช่วงเปราะบางทางเรื่องคำพูดข้อมูลข่าวสารโดยรวมนั่นเองสำหรับข้อต่อมานะคะเป็นอิทธิพลดาวเสาร์ที่โคจรย้ายด้วยนะเป็นดาวใหญ่ที่ย้าย13กุมภาพันธ์นะคะดังนั้นครึ่งหลังเขาก็ไปอยู่กับดาวพระเกตในภพเรือนวินาศมีทั้งเรื่องเชิงดีก็คือการงานก็จะเปลี่ยนบทบาทไปอยู่เบื้องหลังมากขึ้นบางท่านเดินทางไกลเป็นระยะได้นะคะหรือบางคนก็รู้สึกว่ามีภารกิจส่วนตัวมากขึ้นชอบทำอะไรคนเดียวหามุมสงบวิเวกนะคะ เบื่อสังคมในบางครั้งอยากจะอยู่สงบในกิจกรรมที่ชอบนะไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ทำภารกิจเชิงศาสนานะคะหรือแม้แต่การทำสมาธิหามุมสงบนะเรียกว่าเรื่องราวภายในจิตใจจะมีสภาวะเปลี่ยนแปลงไปนะคะบางท่านโยกย้ายทางการงานไปอยู่ที่ไกลๆเดินทางต่างจังหวัดเกี่ยวข้องกับการงานต่างประเทศนะเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเชิงภารกิจชีวิตประจำวันของชาวเมษที่เริ่มขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้สำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นโชคดีเกี่ยวกับตัวตนเพราะว่าดาวตัวตนจะย้าย23ไปอยู่ในภพลาภะนะคะดังนั้นในความที่ ดาวอังคารเป็นเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งนะคะจากเดิมอยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะก็เข้าสู่ภพเรือนของ ความได้ลาภได้ผลนะคะสุขภาพดีขึ้นนะในช่วง 23 กุมภาพันธ์ไปนะคะหลายสิ่งก็ค่อยขยับขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรี่ยวแรงนะคะใครเจ็บป่วยอยู่ก็ถือเป็นช่วงที่เราได้ฟื้นฟูขึ้นมานะการกินการอยู่ก็ดูมีความสุขขึ้นเพราะว่าดาวอาหารการกินก็ไปอยู่ในภพลาภผลด้วยเป็นระยะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงสุขภาพร่างกายไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังทำให้เราเนี่ยมีพลังมีความขยันขันแข็งเพิ่มขึ้นด้วยนะกล้าทำนู่นนี่นั่นเนื่องจากดาวอังคารก็คือทั้งกล้าทั้งขยันนะคะแล้วก็มีเรื่องความ ลุยขึ้นมานะไม่ว่าที่ผ่านมาเครียดกังวลนะคะจะทำอะไรก็ไม่กล้าทำในระยะที่ดาวประจำตัวเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในภพเรือนเชิงบวกนะทำให้ชีวิตตัวตนสุขภาพนะคะดีขึ้นไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวส่งเสริมหลายๆอย่างนะทำให้ชาวเมษก็จะมีหลายสิ่งที่ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวตนนะคะบางท่านจะลุกขึ้นมา ปรับเปลี่ยนบุคลิกนะคะได้ข้าวของใหม่ๆทำให้ตัวเองดูดีนะหรือบางท่านก็ไปทำศัลยกรรมให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะเปลี่ยนชื่อหรือว่าทำในหลายๆอย่างที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตความคิดต่างๆได้นะเพราะว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีของชาวเมษเช่นกันสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะสิ่งที่มีมาเองเพราะว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรูนะระยะนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารนะคะก็ยังคงตามมาเป็นคู่ศัตรูในภพเรือนลาภะนะก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับคนต่างวัยนะอันหมายถึงบุตรหลานบริวารได้ เป็นเรื่องทัศนคติบ้างนะคะบางท่านลูกหลานเดินทางนะก็อยู่ห่างไกลกันบ้างหรือมีเหตุที่ไม่ค่อยสนิทสนมกันเพราะว่า ช่องว่างระหว่างวัยนะคะเป็นจังหวะของคู่ศัตรู2คู่นะในภพเรือนลาภะดังนั้นก็จะมีการได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบางท่านก็มีภาระส่งเสียอุปการะเยอะนะคะห่วงทางจิตใจกับเรื่องราวสัตว์เลี้ยงก็ได้นะมีรายจ่ายรั่วไหลกับความผูกพันทางใจอุปการะใครอยู่ก็ทำให้เรารั่วไหลนะคะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของสภาวะโดยรวมนะมันจะมีจังหวะการได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะทำอะไรก็มักจะถูกหักเปอร์เซ็นต์นะคะถูกหักกำไรนะหรือบางทีมันก็ขึ้นค่าธรรมเนียมต่างๆโดยที่เราเองไม่รู้นะหรือบางทีก็เป็นเรื่องของค่าเงินต่างๆที่มันจะต้องมีพร่องไปบ้างนะเนื่องจากดาว84นะคะถือเป็นดาวที่ทำให้ผลประโยชน์พร่องไปนะคะมีเรื่องของการติดต่อแก้ไขเชิงเอกสารข้อมูลต่างๆที่มีอยู่เป็นระยะได้นะเพราะเขาอยู่ค่อนข้างนานดังนั้นจะได้อะไรทีจะซื้อข้าวของใหญ่เซ็นเอกสารใดๆบางทีก็มีจังหวะขลุกขลักเลดเลื่อนปะปนอยู่นั่นเองเป็นช่วงที่อารมณ์ความรู้สึกนะคะนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ไปมีหลายสิ่งองค์ประกอบที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าเดิมนะบางทีเป็นเรื่อง ภารกิจการงานที่ถูกจับไปอยู่ในจุดที่สงบเงียบนะคะบางทีก็อยู่ในจุดที่ห่างไกลผู้คนหรือว่าอยู่ในช่วงเก็บเนื้อเก็บตัวซุ่มทำงานนะคะหรือปฏิบัติภารกิจบางอย่างหรือบางท่านก็ มีภารกิจผูกพันพันธนาการทำให้เราเองเนี่ยมีบทบาทเชิงสังคมออกหน้าออกตาน้อยลงนะเป็นลักษณะดวงดาวได้นะคะชาวเมษในช่วงนี้นะคะมีโอกาสรวยเปรี้ยงขึ้นมานะเนื่องจากดาวมฤตยูในภพเรือนการเงินนะคะและดาวส่งเสริมในภพลาภผลก็มีอยู่จำนวนหนึ่งทีเดียวก็ขออวยพรให้มีโชคดีนะคะทำสิ่งใดก็รอบคอบไว้ก่อนเพราะความพลิกผันก็เกิดขึ้นได้เสมอเช่นกันกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ